สวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Wild Rift โหหายไปนานเลยนะครับผมก็กลับมากับเกมนี้นะครับผมเกมนี้นะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมคลิปที่ลงสุดท้ายล่าสุดของเกมนี้ก็โอ้โห <laughs> ไม่รู้ไปกี่ปีแล้วนะเออนะผมก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะฮะก็จะมาเล่นในโหมด Ultra Rapid Fire อะไรสักอย่างนี้นะครับผมเออนานๆมาทีนะฮะโหมดนี้นะก็เดี๋ยวจะมาเล่นกันนะผมกดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะฮะตัวนะผมก็จะเล่นเป็นสายระยะไกลนะผมเป็น Jhin นะผมมา ลุยกันเลยอ่ะ ผมก็จะไปเล่นเลนบนนะผมเพราะว่าคิดว่าเลนบนน่าจะไม่มีใครเล่นนะผมก็จะไป solo lane นะฮะเอา <laughs> ยิง ยิงไม่ไปเอาโอเค จิงส์ก็มาเล่นกับเรานะครับผมโอ้โหสู้กับปิตนวนกับทีโม่ <laughs> เอาไม่ใช่ทีโม่นี่หว่า คล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่ปล่อยระเบิดไปครับ <laughs> ความเร็วในการ cooldown โคตรเร็วอ่ะ เออเออ เอออู้จิงยิงแม่นจิงยิงแม่น เอ้ย <laughs> ไม่ค่อยโดนเลยวะอะไรอะไร อะไรกับเขาแล้วเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  นี่นี่นี่ stun ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้ <laughs> ไม่ไหวเฮ้ยข้ามันเออนั่นแหละข้ามันข้ามันเฮ้ยเฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดอ่า ระเบิดไม่โดน <laughs> แตกปาระเบิดปาระเบิดเออเออสตันไปเด้อะไรเล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเปลี่ยนจนมา เออนั่นเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย ตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออเอ้ยเอ้ยเออเอามาดิ ultimate ปัง <laughs> นุกวันนุกนุกวางระเบิดวางกับระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้ ยิงไปมั่วครับยิงเล่นๆฮะ มาดิมาดิ อะไรเรา เออโยนระเบิดไปครับโยนระเบิดมือครับเฮ้ยสตันเอ้ย เฮ้ยโอ้เอาดิ โอ้ย จะใช้ ultimate แต่แตก เออคาตาลีน่าฆ่ามัน เออ mid lane ตายอ่ะแตกป้อมแตก อ๋อเจอกับไอ้เจ้าอันนี้นะครับ อุ้ย โอ้โหแชมเปี้ยนตัวนี้เกลียดมากเลยครับ damage แรงครับ เฮ้ย โอ้คาตาลีน่าช่วยไม่ได้วะ <laughs> ไม่รอดวะ จริง โอ้ ยิงมั่วยิงมั่ว อะไรเล่าหลบการโจมตี อุ้ยอุ้ยแรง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวกใจเย็น เฮ้ยแตกกันนะเฮ้ยแตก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  มังกรเกิดแล้วครับเราต้องไปฆ่ามังกรนะฮะ บอกทีมก่อน โอ้เลนเลนบนเอ้ยไอ้เฮียนี่มาไงเนี่ยอ้าว ตกใจหมดเลยมันมายังไงก็ไม่รู้โอ้โหไม่รอดครับมังกรแตกแล้ว
Has slain the dragon.
อ๋อ ทำไมนี่มันรู้ดีจังวะ เออเอาไงแล้วเราก็สู้เหมือนกันนะ ไอ้เอามาเยอะ โอ้โห เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เออ ระเบิดช้าฝั่งศัตรูไม่มีป้อมไหนแตกเลยอะป้อมนี้ก็ไม่แตกป้อมนี้ก็ไม่แตก <laughs> เราหายไปแล้วสามป้อมนะฮะ โอ้โห เฮ้ยทีมช่วยๆกันหน่อยเฮ้ยมาเอาอีกแล้วหมอนี่อีกแล้ว โอ้ เกือบแตก นะ ยิงไปมั่วๆ <laughs> ไม่กล้ายิงไปไกลด้วยเดี๋ยวโดนศัตรูดักโจมตี เฮ้ยเผาแล้วอัลติเมทสู้มันเออ <laughs> รัชช็อตเฮ้ยเออ มาดิอะไรแล้วอะไรแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออ วู้
You have slain an enemy.
เฮ้ยยูมิขึ้นมาเข้ามาเข้ามาในตัวดิเออเอา ตายละ เออเอาดิ <laughs> อยากให้ support อยู่กับเรานานๆน่ะ เราจะได้สู้ไหวนะครับ เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้ว โดนยิงตายไปขอ buff แดงก่อนสักครู่ เฮ้ยมังกรจะเกิดแล้วผมก็จะมีเทคนิคนึงนะผมก็คือวางระเบิดไว้ที่มังกรเยอะๆนะครับ <laughs> พอมัน spawn ปุ๊บมันก็จะระเบิดแตกตาย <laughs> หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมากวนนะฮะ มา ระเบิดตายไปซะมังกรโง่ อุ้ย โอเคแป๊บเดียวตายครับ <laughs> กลับมาละ ช่วยทีมสักนิดนึงครับ ไปกันเลนกลางสักหน่อยครับโอ้โหไม่ไหว เฮ้ย โอ้โห เจ็บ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  เออนั่นแหละเอออะไรเล่า เฮ้ย ฆ่าใครได้ double kill วะ งง เอาดิ เอา เอา มาดิ เฮ้ย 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 เฮ้ยสันเออเอาไงเล่า เหลือจินจิลี่แล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โหระดับตำนานแล้ว นะนะ เออฆ่ามันเออ เฮ้ย เออเอาดิเอาวะมาแล้ว เฮ้ย ปะโดนโดนโดน ปัง เฮ้ยโหแบรอนแล้วเหรอเกมจะไวไปไหนเนี่ยแป๊บเดียวมันฆ่าแบรอนกันแล้วนะฮะ เอาเลยอุ้ยอุ้ยแตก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  เอาโดนซีซีไอ้ห่า โอ้ โอ้มั่วไปหมดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ไม่ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะ เออมาดิเฮ้ย เฮ้ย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 เออ โอ้ยอย่างไรก็ฆ่าได้วะ เออ เออ เฮ้ย โอ้ แรงจัด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยโอ้โห มันยืนในป้อมเลยอะเหมือนแบกทีมอยู่ตอนนี้ อ้าวชิบหายแล้ว ว้า ไป วางระเบิดไว้ วางระเบิดไว้เยอะๆเอ้าฆ่าแบลลอนอีกแล้วทีมเราไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้วิ่ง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 เราจะฆ่าตัวนั้นนะครับ มามา อู้เราแรงกว่า ไปไหน เอ้ยไปไหน ไล่ตาม ว้าวอุ้ยเอ้ยถึงแล้วเออเจอแล้ว เจ็บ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 
I said, hold up, wait a minute, something ain't right.
ว้าวโอ้ย แตกเลยหูนัดเดียวแตก แพ้ โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาเจอกันเกมที่สองนะฮะอ่ะก็กลับมาเกมที่สองนะฮะเฮ้ยไอตัวนี้ ตัวใหม่นะผมแชมเปี้ยนตัวใหม่นะเฮ้ย เจ๋งอะดูท่ายืนดิโอ้ยโคตรน่ากลัวเลย ไอตัวผีอะ ไออันนี้เป็นตัวฟาร์มนะผมถ้าเกิดในเล่นในโหมดปกตินะเอ้าเอาดิโอเคไม่เป็นไร
First blood. Enemy slain.
โอ้ รำคาญวะ <laughs> มันฟาดสตันใส่เราตลอดเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอดี <laughs> เดี๋ยวได้เจอดี อะไรเล่า เอาเริ่มเจ็บแล้วเหรอ เอาดิเอาเริ่มเจ็บแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ไม่โดนถ้าเกิดโดนนี่ตายเลยนะผม เอาเห็นนะแอบอยู่ตรงนั้นนะเห็นนะ ฉันเห็นนะ <laughs> ฉันเห็นนะตัวเธอ เอาเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบตายโอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะวางกับดักไว้ตรงนี้นะผมเดี๋ยวมันเข้าไปในป่านั้นผมมองไม่เห็นอีกมันจะทำแบบนั้นอีกรอบนะครับ วางกับดักไว้ในป่าเยอะๆฮะคาคลิปตัวแรกมันทำไมโจมตีถึงอะ โอ้โหไม่ได้เล่นครับเฮ้ย อู้ ฆ่าได้หนึ่ง <laughs> เออโดนไปนิดนึง เออ เออ โอเคสะใจว่ะตอนเราเฮ้ยเอาแล้วครับมาอีกแล้วใครอะ ไวมาครับ เฮ้ยเออเออ เอาเอามันไม่มี ultimate ครับมันไม่มี ultimate อะไรแล้วเออเออเออ ใส่อีโมจิงงให้มันดูแบบเนี้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห มันรู้ว่ะ <laughs> ยิงไม่แม่นเลยเออเจ็บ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  เออ เอามังกรก่อน อ่าโอเค เราได้มังกรนะผมฆ่ามัน เฮ้ย เอา ultimate มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อระเบิดไม่โดนล่างครับไปเลนล่าง เอายะเอาจริงไปไหน โอเค เฮ้ยซิดมันจะมาอีกแล้ว เห็นนะแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคโอเคโอเค เฮ้ยตายห่าแล้ว โอ้โห ยากครับยากเดี๋ยว มองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> โอเคครับผมเราได้ Rift นะครับผม เฮ้ย เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอป้อมนี้ให้แตกก่อนแล้วสุดท้ายปังไม่แตกเอาให้คลิปตีบแตกไปเออไปเลนบนกันดีกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนลีจะมากวนนะครับผม <laughs> เฮ้ย ป้า ลีในนั้นหรือเปล่าอ้าวยิงด้วย เฮ้ยทำไมมันดูแหลกจังวะ โอ้ อะไรเรา โอ้ยโอ้ยไม่ได้คิวเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้คิวเลยทำไมมันหน่วงวะ หรือว่าเป็นเพราะว่าอัดไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็เลยหน่วงๆอ่ะเฮ้ยใครมา ไวมากวนใจแก เอาเลยไม่ยืนกะระเบิดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปไอ้นี่กว่ามังกรดีกว่าก่อนใกล้เกิดแล้ว เดี๋ยวไปวางระเบิดไว้ตรงกับมังกรอ่ะ โอ้โหแตก เออ ลาดคิวเอ้า ลีโดนระเบิดเราอีกเฮ้ยฆ่ามัน เออโอเคเราได้มังกรครับ เฮ้ยเราจะรอดซิดป่าวะ โอ้ มาดิเอาโดนระเบิดอะเอาดิ เอา <laughs> อ่ะตัวนี้ ว่าไงมาไงล่ะฮือแตก แตก แตกไปดิเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรมาเฮ้ย โอ้ โอ้ รู้สึกเหนื่อยมากเอาเอาดิเหยียบระเบิดอะเอาดิอ่ะยืนอยู่ในระเบิดอะเอามาดิ เฮ้ยทำไมถึกจังอะ เออมันยืนอยู่ในระเบิดแล้วอะเนาะ มันจะทำอะไรเราได้ ป้อมแตกแล้วเออ เรียบร้อยแล้วผมเกมที่สองก็นึกว่าจะยากกว่าเกมเมื่อกี้นะแต่ที่ไหนได้ก็ ชนะแบบชิวๆ ก็เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกสักแมตช์หนึ่งนะครับผมมีใครมากับเราไหมเนี่ยศัตรูหายไปไหนหมดเราก็จะเล่นแบบชิวๆนะฮะเฮ้ย เออโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา เอาตายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอา เฮ้ยเอาตายน่ะ โอ้ไอ้นี่ เตะเฮ้ย เอาวาร์ปหนีกันหมด อะไรนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ปาระเบิดไป เฮ้ยเอาแล้วเอ้ย เอาสันเรียบร้อยเน่าไปแล้วหนึ่งตัว Jhin นี่เป็นเป็นแชมเปี้ยนที่สนุกที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่ผมเคยเล่นมานะฮะป้อมใครแตกแล้วแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวป้อมใครแตกแล้วสองนาทีกว่าเองนะฮะ ให้ป้อมมันแตกไปโอเคกลับดีกว่า เฮ้ยสตันปักไม่โดน ปัง ปังเฮ้ยตายหาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ยเออเฮ้ยเออ เออเอาโอ้โหโดน slow อ่ะไอตัวนี้โดนมันมัน slow เราโหดมากเลยอ่ะเอ้ย วิ่งไปแล้วปุ้งเอา stun เออเอาดิ เออเอาดิ เฮ้ยเออ เราลุยได้อีกเราลุยได้อีก ลุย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 อ้าวมาแล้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 ว นี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้ย รอดไหมเนี่ยเราไม่น่ารอดครับ ว้าว ก่อนใกล้เกิดละเดี๋ยวเราไปหามังกรกันดีกว่า มังกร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 ทีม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 มังกร ก่อนมาก่อนมาก่อนมาก่อน
Watch my puppets dance.
เฮ้ยมีคนมา เออ เออ แตก
Ally slain. Shut down.
ชิบหายแล้ว มาก่อน เอ้าตาย <laughs> มันตาย เลยตายวะอ่าโอเค ได้มังกรตัวแรกอ้ามันมาแล้ว เออ โอ้ดีที่มาช่วยโอ้
Enemy killing spree.
ว้า เฮ้ยเฮ้ยติด โอ้โห โอ้ยมันโอ้โหเกือบตายแล้วนะเฮ้ยโอ้ยโอ้โหยาซูมันมีโล่เห็นไหมครับมันป้องกันได้อะ เอาตายนะ โอ้ยโล่มันบังอ่ะเออ เออ เฮ้ย หาหาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวจะขโมยบัฟ ขโมยบัฟ
I cannot be good.
ขโมยบัฟ วางระเบิดมังกรก่อน วางเยอะๆมังกรมันจะได้ ระเบิดแตกตายภายในแป๊บเดียวนะฮะ เอ้ยเรียบร้อยนะผมเอ้ยเอ้าตายนะ อุ้ย เอาอีกแล้วยาซูอีกแล้ว ตัวปัญหาเลยนะครับยาซูต้องเล็งยาซูอะ เออเป็นไงเล่ายาซูเป็นไงบ้าง ปัง
Rampage.
เก็บมังกรกัน
Enemy double kill.
เฮ้ย เฮ้ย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 
Slain.
อย่านะอย่านะอย่ามานะอย่ามานะ
Spree. Shut
เอ้าตายหมดแล้ว ทีมเราตายกันหมดแล้ว เฮ้ยวางระเบิดก่อน เฮ้ยช่างมันไม่เป็นไรป้อมแตกสองสามป้อมไม่เป็นไรขอมังกรก่อนมังกรสำคัญนะฮะโอเคโอเคระเบิดเราเริ่มเยอะพอแล้วนะครับผมน่าจะ one shot มังกรนะผมไม่รู้ว่ามัน วางระเบิดได้จำนวนสูงสุดเท่าไหร่ <laughs> แตกโอเคได้มังกรแล้ว มาหมาน้อย อยากตายเหรอ อ้ว <laughs> แตกไปหายไปนานป้อมมาหายไปเยอะนะครับผมรอดเหรอ เอ้ย <laughs> รัชช็อต
You are unstoppable. Enemy turret destroyed.
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเออ
Shut down.
เอาดิ เฮ้ย โอ้ โอ้งงไปหมดแล้ว <laughs> เอาเกมจะจบแล้วเอาปึ๊บอ่าแล้วก็ป้อมนี้ด้วย เอาให้หมดทุกป้อมครับ เรียบร้อยนะผมเกมจบแล้วนะฮะ จบแล้ว <laughs> อ่าเรียบร้อยนะผม กับการเล่น Jhin ในโหมดนี้นะฮะผมก็เดี๋ยวโหมดนี้มันก็จะจบแล้วนะฮะผมอีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะผมก็จะมีแค่นี้ละกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้นะผมโอเคนะผมก็จบแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าละกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ